สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ ทุกๆคนครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับของปี 2564 ครับ มาแหล่สวนกันสักนิดแล้วนะครับว่างๆนะครับวันหยุด ยาวนะครับก่อนที่จะ เข้าสู่โหมดทำงานปกติ ตอนเช้าวันจันทร์นะครับ มาดูตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มแรงแล้วนะครับ เริ่มแรงแล้วฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะครับแต่ว่าก็ยัง มีมั่งโปรยปลายยังไม่คาดในสนิทนะครับ กลางคืนก็ตกอยู่บ้างเนี่ยนะครับโอ้ตัดยางก็ วิ่งจริงกันครับกับพ้นบ้างนะครับคืนร่องคืนแล้วครับหลังตั้งแต่ ปีใหม่มานี่นะครับพอปีใหม่มันก็ตกติดกันร่องคืนนะครับแต่ว่าตกก็ไม่นักนะครับ นี่มาดูนะครับ มาดูบรรยากาศ รอบๆนะครับภายในสวนนะครับ ตรงนู้นเด็กเด็ดแจงๆนู้นก็เพิ่งลมตอนยางแล้วก็ปลูกยางไม้แล้วนะครับ ปลูกยางไม้แล้วนะครับ ส่วนติดกันตรงนี้ก็ยังไม่เบิกกรีดนะครับ ยังไม่เบิกกรีดนะครับ ตอนแรกตัดหญ้าไปว่าจะเบิกกรีดเขาเห็นไม่เบิกเลยนะครับคงจะเปิด เบิกกรีดปลาย ย่ามไม้นะครับหลอบไม้นะครับ นี่มาดูกันนะครับในส่วนของ เราวันนี้นะครับมีอะไร เพิ่มเติมมั่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้ตอนแรกนะครับ เป็นต้นมอกกานี่นะครับอันนี้เอามาตั้งไว้เฉยๆนะครับ เอาตอนมันมาตั้งไว้เฉยๆซึ่งก็เลย ไว้เอาโปลกอะไรแต่ก็ลืมนะครับสุดท้ายกันเนี้ย ยังอยู่ในทุ่งดำอยู่เลยนะครับยังอยู่ในทุ่งดำอยู่เลยก็งอกนะครับ งอกนะครับน้ำค้างแล้วกันกับตรงนี้ นะครับ นี่นะครับแตกยอดแล้วครับ แตกยอด ทองช้อนทองช้อนนะครับ ทองช้อน เนี่ยนะต้องใช้มันใบต้องใช้น้ำเหมือนทองปลาช้อนนะ เพราะว่านะครับหรือว่าดูแปลงนะครับ ดูแปลง ดูเล่มดูเล่มไม่ใช่ดูแปลงนะครับดูเล่มดูเล่ม ดูเล่มดูเล่มนะครับ ดูเล่ม ดูกันนะครับ นี่นะครับตะวันนะครับเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับเกือบ5 โมงเย็นแล้ว ครึมครึมสักนิดนะครับวันนี้นะครับ ครึมครึม ครึมครึม มาดูตอน อะไรดีนะครับนี่ ตอน ตะเคียนทองนะครับตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทองนะครับ อะไรตะเคียนทองนะครับ นี่ตะเคียนทอง และตอนเด็กโลกพร้อมกันนะครับ ตะเคียนทอง ประมาณ หน้านิ้วชี้พอดีนะครับหน้าประมาณหน้านิ้วชี้นะครับหน้านิ้วชี้นะครับ ประมาณนิ้วชี้นะครับ สูงก็ เกือบ2 เมตรนะครับเกือบ2 เมตร เกือบ2 เมตรมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ แค่เท้าข้อมือแล้วนะครับ เท้าข้อมือแล้ว ใส่เดี๋ยวมันได้ใหญ่นะครับ ครับ ใส่เดี๋ยวตอนนี้ได้ใหญ่นะครับ ตรงนี้น้ำขังนะครับเป็นคูน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นคูน้ำนะครับอะไรตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ นั่นนิ้วว่าเลยนะครับ นิ้วว่าเลยออกลัดต้น ลัดกิ่งไว้ โปกไม้ไว้ก่อน โปกไว้น้อยๆนี่ไม่ใช่ว่า มันคลายอะไรเนี่ย แน่นเลยนะครับ คลายมันสะเก็ดนะครับไม่เปื่อยที่ ไม่เปื่อยที่เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก <laughs> มันได้กิ้วซะแล้วนะครับ ต้นตะเคียนทอง ตะเคียนทอง กิ้วแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับ สูง4 เมตรได้ครับสูง4 เมตรได้ครับ ตัวคลองครับตอนนั้นนะครับแต่อันนี้มันอยู่ริมน้ำนะครับ ริมน้ำใช่ห้วยใช่ห้วย <laughs> ยิงเนี่ยไม้เป็น ทางน้ำเข้า บ่อปลานะครับอันนี้ตอน ส้มควายส้มควายนะครับส้มควาย มันก็ส้มแขกนะครับใบกินได้นะครับ ใบกินได้ใบแกงส้มได้นะครับรสเปรี้ยวนะครับ แกงส้มเขาเรียกว่าส้มควายนะครับหรือว่าส้มเค้กนะครับ ส้มเค้กมาดูกันนะครับ อันนี้ตอนไฟนะครับ ไฟ ลวกไฟลวกไฟลวก สมตอนไฟ นี่ทางน้ำ ทางน้ำนะครับทางน้ำตรงนี้คูหน้าบ่อนะครับทางน้ำหน้าบ่อให้น้ำไหลเข้าไปในบ่อปลานะครับ น้ำไหลเข้าไปในบ่อปลา นี่มาดูต้นตะเคียน นี่ก็ปลูกไว้พร้อมกันนะครับแต่นี่ไม่ใหญ่ไม่รู้สิ นี่ก็ไม่ใหญ่นะครับเถาวัลย์ขึ้นนะครับไม่ได้เอาออก เดี๋ยวก็มาออกแล้วเย็นๆเสร็จแล้วนะครับ น้ำขังตรงนี้น้ำขังตลอดนะครับน้ำขังตลอดเพิ่งแรงไว้นะครับ เพิ่งแรงไปเลยเนี่ยเดือนก่อนเองนะครับ เพิ่งแห้งนะเพิ่งแห้งนะครับ นี่ก็ต้นตะเคียนอีกต้นนะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ ตะเคียนต้นนี้ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่ แต่ว่าเถาวัลย์ขึ้นเลยล่ะ เถาวัลย์นี่ลายนะครับต้องเอาออก นะครับแม่นมัน คลุมเม็ดนะครับ นี่ ตระกูลถั่วนะครับตระกูลถั่ว เถาวัลย์ตระกูลถั่วนะครับลูกพืชเขาเรียกลูกพืชนะครับ ลูกพืชเม็ดขายได้นะครับ อันนี้ทางน้ำมันจะไหลไปนี้นะครับ ไหลไปนี่ ตรงนี้ โอเคนะครับ นี่บริเวณ ก่อนถึงสระน้ำนะครับ ก่อนถึงสระน้ำนี่มาเลกันนะครับ ว่ามีอะไรมั่งเลย ตอนอะไรตายไปมั่งแล้วนะครับ ตรงนี้ตอน เมาครับต้นเมาไล่ต้นเลยนะครับตรงนี้เว้นไว้ แกลงเว้นนะครับ แกลงเว้นไว้ต้นเมา ต้นเมา เถาวัลย์ขึ้นก็ไม่ผืนนะครับหลอดมัน ต้นเมา นะครับ หญ้าหลกเลยแล้ว หญ้าหลกเลยแล้วไม่ผืนไม่กี่วันก็เล็ก ปล่อยมันคลุมดินนะครับ หญ้านี่ปล่อยมันคลุมดิน นี่ตอน ทำเสาครับตอนทำเสา ตำเสาบ้านเรา ตำเสาภาษาใต้ตำเสาภาษาใต้มันปลาภาษา อะไรกันเกลา มันปลานะ ภาษากลางภาษาอีสานนะครับ กันเกลา นี่ภาษากลางนะครับ อีสานนั้นมันปลา มันนั่นนะ จำไม่ค่อยได้เลย เสกนี้นะครับ เสกนี้รอดนะครับ จะเป็นตอน ต่ำเสานะครับต่ำเสา พอโซนนี้จะเป็นไผ่ยอมนะครับทางขวานี่จะเป็นไผ่ยอม สายสุดนี่เป็นตอนตะเคียนมั่งนะครับจะรับกันตรงนี้ ตะเคียน ทำเสา พะยอมนะครับ ตะเคียนทำเสาพะยอมนะครับ ตะเคียนตำเสานี่น้ำเพิ่งแห้งไปนะครับสภาพ นะครับเพิ่งแห้งไปฝนครับตัวตอกพอตอกถึงกับมันก็ หลดเร็วนะครับตรงนี้นี่รอยนกมาคุดไส้เดือนกินนะครับ นกตอนแรกว่าอะไรมาคุดนะครับตกลง ดูแล้วนะครับเป็นนกย่างมาเจาะไส้เดือนกิน นะครับนกย่างมาเจาะไส้เดือนกิน มาแลกกันนะครับโน่น นกย่างคว้าวัวอยู่กันนะครับ คุดไส้เดือนวังนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ดินยัง เป็นโคลนอยู่จากนั้นเลยนะครับยังไม่แห้งแต่อะไรที่นะครับ เราก็พ้นเพิ่งตกไปยังเป็นโคลนยัง แฉะชื้นอยู่เลยนะครับเป็นโคลน ชื้นอยู่เลย นกย่าง มาไส้เดือนกิน สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ฉีดยาหญ้าพอไม่ฉีดยาหญ้านี่ไส้เดือนอยู่เต็มนะครับ ไส้เดือนตัวเท่าๆได้สักตัวนึงก็เอ็มแล้วนะครับ ได้สักตัวนึงก็เอ็มแล้ว ตัวแก่เท้านิ้วก้อยไปนะครับไส้เดือน ไม่ใช่เดือนนะไส้ปีบอกว่าพอเดือนมันแหลกเกินน่าจะเป็นไส้ปีนะครับ ไส้ปีไม่ใช่ไส้เดือน ยังเป็นต้นตำเสาอยู่นะครับตรงนี้ยังเป็นต้นตำเสาอยู่ครับ ตำเสาตำเสาตำเสา ตำเสา นี่พอ หน้าพ้นยอดเปื่อยนะครับเพราะว่าเริ่มแรกมันแตกยอดแล้วล่ะ หน้าพ้นยอดเปื่อย ยอดเปื่อยพอแรงเห็นไหม ในช่วงนี้ช่วงพ้นมัน ยอดหนาว ยอดเปื่อย พอเริ่มแรงมันก็แตกยอดไม่แหละ แตกยอดไม่แหละ พอดีชุดก็เป็นต้นยางหน้านะครับ ขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นยางหน้าครับยางหน้าครับ ตรงนี้ก็เป็น10 ต้นเหมือนกันนะครับส่วนนี้ เป็น10 ต้นนะครับ15 ต้น15 ต้นนะครับ ตาซ้ายนี่เป็นยางหน้าตาขวานี่ยังเป็น ปลายอมนะครับปลายอมนี่ก่อนก้นก็ได้ว่า คลายแล้วนะครับคลายไปแล้ว มันก็ยังเน้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ยังแน่นอย่างงูเลยตรงนั้น ได้มา อ่านเป็นมาตัดนะ มันไม่เปื่อยนะ แต่จริงเชือกฟางนี่เปื่อยนี่ ก็เงินตกไปนะครับ ออกยากสักนิดนะครับ ออกยากสักนิด ไม่ได้ป้ามีดนะ กิ้วได้แล้วนะครับ มันแก้มัดแล้ว แก้ไว้ให้มันได้ใจนะครับ เชือกพังเพื่อเชือก เปื่อยไม่เปื่อยเลยเวลาเราไปพกของไง เปื่อยไว้อยู่ไปแต่มาพกต้นไม้เนี่ย ไม่เปื่อยเลย ใช้เวลาสักนิดนะครับ ใช้เวลาสักนิด เดี๋ยวต้องใช้สองมือนะครับแมนไม่ออกนะครับ ขออนุญาตปิดกลองก่อนนะครับปล่อยตายไหมนะครับ